ไม่ได้กดเลย
อะไรวะ
กดยังวะ เออกดแล้ว เอามายังไม่ได้นี่เลย
สวัสดีค่ะ พบกับสมหมาย แฮปปี้ Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บเมลอน ของสวนอัสดากรฟาร์มนะคะ นี่คือลูกที่ เก็บได้ แต่ยังไม่ครบวันนะคะ แต่เราจะเก็บไปก่อนเนาะ เราจะเก็บไปฝาก
นี่
ไหน
ตัดตรงนี้
อ๋อ โอ้
ให้มันมีขั้วไว้เนี่ย
อ๋อ ไว้มีขั้วทำไมอ่ะ
ได้สวยงามไง
โอ้
โอ
อัน้นี้ตัดออกได้ไหม
ได้ได้
โอ้ นั่น
ฮะเนี่ยตัดตรงนี้ไปจะได้
โอเคโอเค ทุกคนเจ้าของฟาร์มบอกว่าตัดผิดวิธีเกือบแล้วไหมล่ะ นี่ตัดอย่างนี้นะคะทุกคน ชึบ เย้ ฉลอง เราได้แล้วทุกคน ไปตัดออกก่อน ตัดไหมนี่ โอ้ ได้ไหมล่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดอีกลูกหนึ่งนะคะทุกคน ลูกไหนคะ เชือกสีทอง นี่ หรือจะเอาลูกนู้นเลย ลูกนู้นสีทองไหม เชือกสีเหลือง อือฮึ เอาลูกไหนลูกนี้ไหม
อืมอืมอืม
ไหน อ๋อ โอเค
ทำไมมันมืดจังอ่ะ
ฮะ
เออมันไม่มืด
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ พันนี้แตกลายแล้วทุกคน เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ โอ้ ลูกนี้ กิโล6ขีดเลย โอ้ โอเค
ร่มพอได้ตรงนี้สบายเลยร่ม
ลูกนี้ โอ้ กิโล6ขีดไหม
โอ้3 กิโล
โอ้ย กิโล6ขีดเท่ากันน่ะ
เป๊ะเลย
โอ้
โอ้
เนี่ยเราเลือกลูกที่ดีที่สุดหมดแล้วนะเนี่ย
เยอะโอ้
<laughs>
เกินไปลูกที่ดีที่สุด
<laughs> นี่ลูกความหวานยังไม่เต็มที่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูนะว่ารสชาติ ที่ไม่เต็มที่จะ ขนาดไหนนะคะ ทุกคน นี่คือลูกที่ เราจะชิมนะคะ
ตัดมาจากต้นสดๆโอ้โห
สดสด ว้าว
แม่ มันไส้
เอาไปตาก
เราปลูกได้ไหม
ได้
เม็ด แล้วมันจะเหมือนแบบอะไรนะ ที่เราซื้อพันธุ์มาไหมล่ะ
มันก็จะ ไม่เหมือนมันกลายพันธุ์อะ
อ๋อ ไหนคุณไพโรจน์ชิมสิ เป็นไงบ้างคะ
หวานครับ
หวานนะคะกรอบ
กรอบ กรอบอร่อยครับ
อ่า
กินทั้งเปลือกได้ผมคงกินทั้งเปลือกครับ ฟังเสียงนะครับกรอบกรอบมากเลยครับ
โอ้โห
เปลือกน่าจะกรอบกว่านี้อีกครับ
<laughs> ลองกินดูสิ ทุกคนเดี๋ยวปูจะชิมให้ดูนะ หวาน หวานแบบ อมเปรี้ยวนิดนึง เค็มปะแล่มปะแล่ม ทุกคนเคยกินไหมเมลอนออกรสเค็ม แต่นี่แบบกลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคน
ทำไมไม่พูดให้หมดว่าเพิ่งตัดมาจากต้น
เพิ่งตัดมาจากต้น
อายุยังไม่ได้
เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ตัดมาก็ชิมเลย
ยังไม่ลืมต้น
ถ้าลืมต้นน่าจะออกหวานเด่นกว่านี้ แต่ แล้ววันก็ยังไม่ได้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าวันได้นี่แบบ น่าจะหวานแบบ เนาะ แต่ผู้ชอบรสนี้มากกว่า แบบไม่อยากให้หวานมาก
พี่ตุ้มได้กินจากไหน
อืม โอ้หินไปเก็บมาจากนู้น ตั้งแต่ทำบ้านแล้ว เก็บมาจากไอ้อะไรนะตรงนู้นน่ะอะไรนะ
ลุงมนนะ
ปลาหมึกอ่ะไม่เอาให้ไปเก็บแถวบ้านแกน่ะ
โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
โอ้ ต้น